โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Online วันนี้เราจะมา comeback เล่นยูริกันนะ แต่จะไม่ใช่ยูริธรรมดา วันนี้จะมารีวิวชุดเรนเจอร์นางชื่อ skin ว่าอะไรนะฉันไปดูชื่อ skin ก่อน ชื่อ skin ว่า Home Ranger Pink เรน
พิงเรนเจอร์
Pink Ranger อะไรง่ายๆ อะไรนะ Ranger สีชมพูปะแปลเป็นไทย วันนี้เราก็มากับน้องบันนี่แล้วก็น้องซันนี่นะทุกคนนะ จะบอกว่าตอนนี้ทางเกม
ใส่
Home Sweet Home เขาได้มีอันนั้นนะทุกคน
เจอร์
QR Code สแกนแลกลดของ นี่วิธีการนั่นนะทุกคนนะ วิธีการใส่โค้ดก็คือมาตรงร้านค้าใช่ไหมเธอเห็นตรงข้างล่างสุดใช่ปะ Redeem เนี่ยถ้ากดใช้อันนี้เลย แล้วมันจะมีให้ใส่โค้ดอยู่ โค้ดก็คืออันนั้น เราสามารถมันจะลดราคาแพ็คหม้อละโมบและภารกิจพิเศษได้ แพ็คหม้อละโมบมันจะเป็นแพ็คหม้อละโมบอย่างนี้นะ แล้วก็แล้วอะไรนะก็จะเป็นนั่น พิธีกรรมหรือว่าอะไรอย่างงี้ ใช่ ใช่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 จะแรกมันจะลดแค่อันนี้นะทุกคนนะ ต้องลองใครที่นั่นนะ อยากทำพิธีกรรมหรือว่าอยากได้ skin นิพาต้องเจอบอกเลยเราจะทิ้งลิงก์แล้วก็รูป QR code ไว้ให้นะ โอเคปะ มากลับเข้าเกมมาเล่นเกมกันเถอะ ว้าว Oh my god แล้วได้ห้องกันนะทุกคนนะ เริ่มเลย ตอนนี้ก็เจอดอน เจอเรา แล้วก็เจอบันนี่ แล้วก็เจอซันนี่ด้วย ว้าว แล้วตอนนี้ก็เจอผีชื่ออะไรอะ Daytime
อุ๊ย
วันเวลาเหรอ ฉันเอา perk อะไรไปวะ ทักษะที่เราจะเล่นในวันนี้คือปรมาจารย์ซ่านผู้ชำนาญเข็มฉีดยาแล้วก็หยุดพัก เครื่องรางที่เราเอาไปคือของซีปิงนะทุกคนนะ ฉันชอบเครื่องรางซีปิงอันนี้มาก ฉีดยาแล้วแบบ อะไรอะ แล้วจุกได้ต่ออย่างเงี้ย ไงบันนี่มีหนองน้ำปะ
ห้องน้ำเหรอ
เฮ้ยเราจะหมดเวลาแล้ว
ไม่มี
ฉันขอเดาหนองน้ำ
อ้าว
หนองน้ำ
วัดล้าง
หนองน้ำ
อ้าวเหรอ
ความเซียนเนี่ยตั้งแต่พี่เบต้าหนึ่งเล่นมาเป็นไงล่ะ อย่ามาเถียงสิหนองน้ำก็คือหนองน้ำ น้องซันนี่ โอ้ my god วันนี้เน็ตฉันเป็นอะไรไม่รู้ว่าทุกคน ได้ด่านหนองน้ำนะวันนี้ แต่อีดอก ความไทยบวกกับ ความคลาสสิกของชุดเรนเจอร์พิงค์ของเรา เข้ากันเหลือเกิน ฉันไล่เปิดประตูอยู่นะ อุ้ยอุ้ย
ผีพังประตูลง
พายพายพายอ้า
แนะนำให้เก็บ เป็นอันนี้ปะข้าวสารเสก
มันเอาหนูมันเอาหนู
เออเจอพายเคยแนะนำให้ใช้ข้าวสารเสกกันทุกคนนะนางดีดได้นางก็ปาน้ำแบบติดพื้นได้เหมือนเมือกเลย โอเคให้ซันนี่จูไปเนาะซันนี่พยายามซิกแซกนะเดี๋ยวพี่กับบันนี่เปิดของให้
อ้อยติด
โดนละเม็ดหนึ่ง โอ้ยฉันเจอตะปูว้าวพิเศษมากเออนี่เจสซี่ตั้งวงแล้ว นั่นอะ พิธีเหรอพิธีตรงโอ่งเหรอ
อาณาเขต ฉัน เฮ้ยตะปู
<laughs> ต้องการทูบอะไอ้นี้ทูบเนาะ โอ้ยฟังทำไมอะไรเนี่ย ซันนี่ไหวปะเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ไม่มีพิธีเลย
ตอนนี้ให้บันนี่ save พิธีแล้วก็หาของแล้วก็สวดจริงๆเนาะวันนี้เนาะวันนี้เป็นทุกอย่างแล้วโอ้ยฉันเจอตะปู ฉันไม่เคยเจอตะปูเลย
มันไม่เอาหนูแล้วนะพี่โอ้ยมันเอาหนู นั่งกับหนูอยู่
อยู่ไหน F พยายาม F ด้วยนะ
อยู่ตรง
เพื่อนบางคนวิ่งไปเจอแล้วตกใจ เมาลั่นเนี่ยบางทีอ่ะเพื่อนก็บอก มุดโอ่งมาได้ปะ
ครับ ปาเมาส์ใส่หน้าจอคอม
ซันนี่มาซันนี่มาตรงโอ่ง อ้า วันนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มันเฟดมันเฟด เออโดนกล้องโดนกล้องมาโดนกล้องซันนี่หนีไปเข้าโอ่งเข้าโอ่ง เข้าโอ่งได้นะถ้าสมมติเธอโดนน้ำอ่ะ หนี เออ
มันไม่ได้เอามา
ถ้าสมมติเธอโดนน้ำอย่างเงี้ยน้ำติดตัวเดี๋ยวเข้าโอ่งได้น้ำแตก เออเออ
แตกเลยเหรอ
โดนแล้วโดนข้างหลัง
เออ อ้าวกล้องว้าว ชุดเสี่ยวมากปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกหนุ่ม <laughs> อุ้ยยาปะอุ้ยเจอยาซันนี่เธอได้เอาเครื่องรางเจมมาไหม
โดนข้าวสารเสก
เอามาเอามา
มาตรงกลางมาตรงกลางเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
ตอนนี้อย่าวิ่งมาหาพี่ดิ
นี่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  ยาพี่มีกล้องเว้ยมันเฟด
เจอละเจอละ
ลงมาได้นะมียัน
เลิศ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 จุกจุกจุก มันนี่ส่วนเลยมันนี่ส่วนเลย
ตีแล้ว
ออกมาออกมาปิดประตูเปิดประตูฮะอ้าว <laughs> โอ้ยรอดแล้วรอดมาเอาฉันน้ำเพื่อ จุกอยู่จุกอยู่
มาตรงกลางมีน้ำให้
ว้าย โอ้ยโดนน้ำสองเลยอ่ะ
ตรวจแล้วนะ
โอ้ย
เฮ้ยเอา
ป้าบ
ตีไม่โดน
เฟดเฟดเฟด
ไปหาซันนี่เปล่า
เฮ้อ
เออ
ตอนนี้เท่ากับยูริเหรอ อ้า อย่านะ
ไม่โดน
อย่านะ อย่าแปลงร่างนะมึง
50%แล้วนะ
เออน้ำแตก โอ้ย น้ำกระเด็นแน่เลยอ่ะ โอ้ยเข้าไม่ทัน อุ้ย พี่ก็ช่วยด้วย
70%แล้ว
หาไม่เจอ
เอ้าเอาหาหนู
<laughs> One hit one hit one hit one hit อุ้ยเจอยา ฉีดแม่ง ปาบปาบปาบ อ้าวแล้วมึงเอากูทำไมเนี่ยนั่นน่ะ skin มันล้อตา จุกอยู่จุกอยู่สุดเลย สุดเลยสุดเลย
มาทางนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้
เออ เออ ว้ายลมฟ้าใส่หัวนะ โอ้
ไหนมันอยู่ไหน
โอ้ยตรงนี้
สวัสดีนะพี่
โอ้ยเข้าโอ่งแล้ว Help me สวดเลยสวดเลย อุ้ยโดนได้ไงเนี่ยโปรแล้วเนี่ย อุ้ยตายว้าย เออ มันนี่
อ้าว
เจสซี่อ่ะเอาเจสซี่สวดอยู่แสดงว่าพีที EPT 199แล้ว เอา ตรงนั้นมันนี่อมพี่ไว้นะ ตำนานมากถือวิญญาณกระจูไม่ถือนานเออนางนำไม่ได้รู้ดำมา
มีพิธีหนึ่ง
เจสซี่99แล้วเจสซี่99แล้วข้างล่างพิธีร่าง99แล้ว จุดเลยก็ได้พิธีซันนี่จุดเลยตรงนั้นอะ จุดเลยจุดไปเลยพิธีหนึ่ง บันนี้เจสซี่ตั้งลำโพงตรงกลางนะนางเฟดนางเฟด แล้วนางดีดมั้ง
โอ้ยโดน เออ
นางห่วงจัดอะระวังเอ้ยซันนี่ จุดเลยนะจุดเลยนะไม่ต้องห่วงพี่จุดเลยนะจุดเลยนะ
เขาจะตายแล้วอ่ะ
โอ้ยซันนี่แตกทำไมน่ะ มันทิ้งมันทิ้งมันทิ้ง
ขอโทษ
วิ่งวิ่งไปเก็บแล้วชุบเลย น่ะไล่มันจะไล่จุดอย่างนั้นน่ะชุบเลยชุบเลยมันเอาเจสซี่แล้วมั้งน่ะ อุ้ยว้าย
จุดแล้วจุด
เอ้ย
<laughs> จุดเลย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 
เดี๋ยวหนูไม่เห็นตัวนางอะ
จุดเลยจุดเลยไม่เป็นไร
พี่หนูไม่เห็นตัวนางอะ
นางใช้อินวิซีหรือเปล่า
ปาน้ำดักไว้นั่นน่ะ
อินเวส
เออปาน้ำดักไว้พิมพ์บอกดิ นางปาน้ำดักนะ ระวัง คนไทยแม่นั่นน่ะเจสซี่นั่นน่ะ ฉันเสี่ยวฉันเน่าจังเลยอะ ถ้าเราสู้ไม่ไหวก็ โอ้ย ปาน้ำติดกับวิญญาณอะ ยออานอ
อ้าว
อ้าว พี่ว่าเอาออกเลยไหมเอาออกเลยไหมถ้าเราวิ่งไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายเลยนั่นน่ะ
หนูมองหน้ามันอยู่
แล้วเราจะมีอินวิซิกเนาะ <laughs> โอ้ยเออใช่ไปหาข้าวสารเสกแล้วก็วิ่งวิ่งไปปาใส่มันแล้วก็อันนั้นเก็บวิญญาณ หนีหนีหนีอ้า เออเออช่วยด้วย ไปเก็บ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 อันนั้นไปเก็บบิงไปเก็บบิง
เฟด
ไปเก็บปิงไปเก็บปิงเพื่อนไหวอยู่ เออดีดีฟรีดีฟรีเลิศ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  อุ้ยมันโอ้โหอันติเลยเหรอแรงจังคนเนี้ย วันเวลาเนี่ยแรงจังเลยในวันเวลาเนี่ยฮะโอ้ยเจสซี่เออเลิศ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 อ้า ชุบเลยชุบเลย แล้วก็เอาไปเอาพี่ต่อนะไปชุบพี่ต่อนอนแล้วเจสซี่อยู่เร็วๆเข้า นั่นแหละเจสซี่อยู่เร็วๆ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 วันนี้จะไปตรงนั้นวันนี้จะไปนั่นอยู่ตรงกลางกัน เออวิญญาณให้ไปวิญญาณ นี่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  เออนั่นไล่เจสซี่อยู่มันนัวนัวมาก ชุบเลยชุบเลยตรงนั้นแหละ อีบันนี้พร้อมบวก <laughs> เอาไงล่ะบันนี้เอาไงดีล่ะ เอาเลยเหรอเจสซี่เก่งนะเอาดีๆไปหายาไปหายากัน ดูควายไม่ค่อยเป็นนะ อู้ยา ว่าตอนนี้ยาช่ำมาก เจอกูแน่ล้างแค้นอีเหี้ยคือเพลิงพระนาง
ตรงนี้มีนะ
โอ้ยตายอ้าถอย ซันนี่ซันนี่ไปแอบซันนี่ไปแอบ
ใช้ยาเลยนะ
เออ
โอ้ยพี่ของไม่ได้หรอกพี่จะตายแล้วนะ โอ้ย
หยุดไม่ได้อ่ะ
โอ้ยเก็บดิ
ช่วยด้วย
เจสซี่ว่าฉันเลยนะสปามินุนจินตาเล่ แงจะมาใกล้เขาไหมใครอ่ะ
พี่บันนี่เจอยาพี่บันนี่อยู่ไหน
ไหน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 
หนูวางยามาแล้วตรงกลาง
ระวังนะเฟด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  อย่านะ
หาย
มาหาหนู
ซันนี่ซันนี่มุดออกมา พี่รอต่อย อุ้ยมุดอะไรตรงนี้ <laughs> เออไอ้ต่อยตูดมัน ฉันต้องเอาอันนี้ไปช่วยเพื่อนในห่วงคะแนนไม่ได้อ้ายมาตรงนี้เอา อ้าว งั้นพี่อมแทนเนาะนั่นแหละ เฮ้ยแรงมากมันทำไร มันเฟดมันเฟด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 
เรา จะฆ่า
เฟดอะไรล่ะ
เหรอ โอ้ยระวังนะมันนี้
อยู่กับพี่คนนี้
ต่อยมันมันนี้ต่อยมัน เออโดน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 สะบัดเมาส์
สะบัดแปรงเมคอัพ
<laughs> เข้าสู่รายการสะบัดเค
โอ้ย เลิศมาก
ฉันว่าเราต้องสู้มันได้เชื่อไหม ฉันต้องหาของไปตบมัน เจสซี่ฉันจะอยากอุ้ยวันนี้ประคำวันนี้ประคำ F F F
โอ้ยไม่ไหว
F F F ขึ้นมาได้ปะ
โอ้ยสิ้น
โอ้ยเอา <laughs> นี่ <laughs> มันก็ไป เดินทางสายกลางเวอร์ คนเราอะเนาะเลือกเกิดไม่ได้ <laughs> แต่เลือกจะทำดีได้ อีกละทำลายพี่โมอีกละ นางกินนางเฟด
น่าจะหยุดจริงเหรอ หากล่องไม่เจอเลยอ่ะ
ไม่ชอบพายเลยอะ
มันเลือกได้ไหมล่ะ
รู้ได้ประคำได้ประคำ
เอาเจสซี่ตาย
ตรงนี้ อ๋อ
ออกเหอะออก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 
มีประตูนะพี่ หนูออกเลยนะ อืม
ออกแง
อแงง
ออกแงโอเคภาษาใหม่ จะแก้แค้นทุกคนเอง จะเฝ้ามองมันมาไหม เฮ้ย
เปิดประตูให้มัน
ไปแล้ว รอดสองเท่ากับรอดหมดเพราะว่าแอนิเมชันสุดท้ายคือผลการชนะเพราะฉะนั้นเราชนะ <laughs> เย
ใช่
้
รู้สึกมันไม่มีความดีใจ
<laughs> ใครเลือกเกิดไม่ได้นะจำไว้ โอเคทุกคนก็จบกันไปแล้วกับคลิปนี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้เราได้นะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมนะโค้ดช่วยคุณได้ไปละ